อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สามมหาวรรคเล่มหนึ่งว่าด้วยปาฏิหาริย์ต่างๆที่ทรงทรมานชฎิล กัณฑ์ที่สิบหกคัมภีร์มหาวรรค ว่าด้วยปาฏิหาริย์ต่างๆที่ทรงทรมานชฎิล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตนะโคปนะสมเยนะ อุลุเวระกัสสปัสสะจติลัสสะมหายัญโย ปัจจุปัตถิโตโหติ เกวละกัปปาจะอังคมคทาปหูตังขาทนิยังโภชนียังอาทายะอภิกมิตุกามาโหนติติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิตถารนัยไตรภาคกัณฑ์ที่สิบหก ว่าด้วยปาฏิหาริย์ต่างๆที่ทรงทรมานชฎิลในคัมภีร์มหาวรรคตามพระบาลี อรรถกถาฎีกาสืบต่อไปเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวนั้นการบูชายัญใหญ่ของอุรุเวลกัสสปได้ขึ้นแล้ว เอาพวกชาวอังคะและชาวมคธทั้งสิ้นได้เตรียมจัดแจงอาหารเป็นอันมากเพื่อจะไปในการบูชายัญนั้น ในครั้งนั้นอุรุเวลกัสสปจึงคิดว่าบัดนี้เราได้เตรียมการบูชายัญใหญ่แล้วชาวอังคะและชาวมคธทั้งสิ้นก็จะจักนำเอาอาหารเป็นอันมากมา ถ้าพระมหาสมณะจะแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้มหาชนดูลาภสักการะก็จะเจริญยิ่งขึ้นแก่พระมหาสมณะ ลาภสักการะของเราก็จะเสื่อมลงไป พรุ่งนี้ขออย่าให้พระมหาสมณะมาที่นี้เลย ฝ่ายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบความคิดของอุรุเวลกัสสป ด้วยวาระจิตของพระองค์แล้วพระองค์จึงเสด็จไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีป แล้วไปเสวยที่สระอโนดาตทรงพักกลางวันอยู่ที่นั่น เวลาสิ้นราตรีวันนั้นอุรุเวลกัสสป จึงไปทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงเวลาแล้วมหาสมณะอาหารเสร็จแล้วเมื่อวานนี้เพราะเหตุไรท่านจึงไม่มาข้าพเจ้านึกถึงท่านอยู่ว่าเหตุไรพระมหาสมณะจึงไม่มาได้แบ่งส่วนอาหารไว้ให้ท่าน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่านิเนะกัสสปเธอคิดว่าบัดนี้การบูชายัญใหญ่ของเราได้มีขึ้นแล้ว พวกชาวอังคะและชาวมคธทั้งสิ้นจักนำอาหารมาเป็นอันมาก ถ้าพระมหาสมณะจักทำอิทธิปาฏิหาริย์ให้มหาชนเห็นลาภสักการะก็จักจำจักเจริญขึ้นแก่พระมหาสมณะ ส่วนลาภสักการะของเราก็จักเสื่อมลงพรุ่งนี้ขออย่าให้พระมหาสมณะมาเลยดังนี้ไม่ใช่หรือ เราทราบความคิดของเธอด้วยวาระจิตของเราเราจึงได้ไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีป นำไปฉันที่สะอโนดาตแล้วพักกลางวันอยู่ในสถานที่นั้น อุรุเวลกัสสปจึงคิดว่าพระมหาสมณะนี้เป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากเพราะร่วงรู้ใจด้วยใจ แต่ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับตัวเรา ในวันนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสวยอาหารของอุรุเวลกัสสปที่นำมาถวาย แล้วทรงพักอยู่ที่ป่านั้นจบปาฏิหาริย์ที่ห้าเพียงเท่านี้ ในคราวนั้น ผ้าบังสุกุลได้เกิดขึ้นแก่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงทรงพระดำริว่าเราควรซักผ้าบังสุกุลนี้ในที่ไหน ลำดับนั้นท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทพเจ้าทั้งหลายทรงทราบวาระจิตของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงขุดสระโบกขรณีด้วยพระหัตถ์แล้วกราบทูลว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดซักผ้าบังสุกุลที่นี้เถิด ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงพระดำริว่าเราควรขยำผ้าบังสุกุลนี้ในที่ไหน ท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทพยเจ้าทั้งหลายทรงทราบพระดำริดังนั้นแล้วจึงทรงยกศิลาแผ่นใหญ่เข้าไปถวายว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงขยำผ้าบังสุกุลที่นี่เถิดสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทราบพระดำริว่า เราควร อาพาธผ้าบังสุกุลนั้นไว้ในที่ไหน ท้าวสักกะท้าวสหัสนัยเทวราช ทรงทราบพระดำริแล้วก็ทรงโน้มกิ่งกุมลงถวายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงดำริต่อไปว่าเราควรตากผ้าบังสุกุลนี้ไว้ในที่ไหนท้าวสหัสนัยจึงน้อมแผ่นศิลาจึงน้อมแผ่นศิลาใหญ่เข้าไปถวายว่า ขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงตากผ้าบังสุกุลในที่นี้เถิดพระเจ้าข้า ครั้นสิ้นราตรีวันนั้นอุรุเวนอุรุเวลกัสสปจึงไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าถึงเวลาแล้วมหาสมณะอาหารเสร็จสำเร็จแล้วข้าแต่มหาสมณะ เมื่อก่อนสระโบกขรณีนี้ไม่มีในที่นี้แต่เหตุไรจึงมีขึ้น ทั้งแผ่นศิลาก็ไม่เคยมี ใครนำมานำแผ่นศิลานี้มาเมื่อก่อนกิ่งต้นกลุ่มนี้ก็ไม่ได้โน้มลง แต่บัดนี้กิ่งต้นกลุ่มนี้ได้โน้มลงเป็นเพราะเหตุไร สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงเล่าให้ฟังดังที่แสดงมาแล้วนั้น ฝ่ายอุรุเวลกัสสปก็คิดอัศจรรย์ใจดังในที่แล้วมา เวลาสิ้นราตรีวันนั้น อุรุเวลกัสสปก็ไปทูลนิมนต์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ไปฉันเหมือนอย่างเคย สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเธอไปก่อนเถิดเราจะตามไปภายหลัง แต่พอให้อุรุเวลกัสสปไปแล้วพระองค์ก็ไปทรงนำผลหว้าใหญ่มาแล้วก็เสด็จไปถึงโรงบูชาไฟก่อน พออุรุเวลกัสสปไปถึงจึง จึงทูลถามว่าท่านมหาสมณะมาทางไหนจึงมาถึงก่อนข้าพเจ้า พระองค์ตรัสตอบว่าพอเราให้เธอไปแล้วชมพูทวีปที่ปรากฏด้วยต้นหว้าอันใด เราได้ไปนำผลแห่งต้นหว้านั้นมา แล้วจึงได้นั่งอยู่ในโรงบูชาไฟก่อนเธอ นี่แนะกัสสปผลหว้านี้สมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นรส ถ้าเธอประสงค์ก็จงบริโภคเถิด อุรุเวลกัสสปจึงทูลกราบทูลว่าอย่าเลยมหาสมณะท่านนำมาก็จงเป็นของท่าน ท่านจงบริโภคด้วยตนเองเถิดอุรุเวลกัสสปจึงคิดว่า พระมหาสมณะนี้เป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากไปนำเอาผลหว้าใหญ่มาถึงโรงบูชาไฟนี้ก่อนเรา แต่ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเรา ฝ่ายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยอาหารเช้าแล้วก็ประทับอยู่ในป่านั้น ครั้นสิ้นราตรีวันนั้นอุรุเวลกัสสปกัสสปก็ไปทูลนิมนต์ให้ฉันอาหารอีก พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสสั่งให้ไปก่อนแล้วไปแล้วไปทรงนำเอาผลมะม่วงอันมี ในที่ใกล้ต้นหว้านั้นมานั่งอยู่ที่โรงบูชาไฟก่อนอุรุเวลกัสสปนั้น อุรุเวลกัสสปอีกครับเช่นนั้น ทำให้อุรุเวลกัสสปนึกอัศจรรย์อิทธานุภาพดังแสดงมา รุ่งเช้าวันหลังเมื่ออุรุเวลกัสสปไปทูลนิมนต์แล้วพระองค์ก็ตรัสสั่งให้กลับไปก่อน แล้วไปทรงนำเอาผลมะขามป้อมซึ่งมีในที่ใกล้ต้นหว้าใหญ่มานั่งอยู่ในโรงบูชาไฟก่อนอุรุเวลกัสสปอีก อุรุเวลกัสสปก็นึกอัศจรรย์ใจเหมือนแต่ก่อนมา รุ่งขึ้นอีกวันหลังเมื่ออุรุเวลกัสสป ไปทูลนิมนต์ให้ไปฉันครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสั่งให้กลับไปก่อน แล้วพระองค์ก็แล้วพระองค์จึงไปทรงนำผลสมออันมีในที่ใกล้ต้นหว้าใหญ่นั้นมานั่งที่โรงบูชาไฟก่อนอุรุเวลกัสสปอีก รุ่งขึ้นวันหลังเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสั่งให้อุรุเวลกัสสปไปผู้ไปทูลนิมนต์กลับไปก่อน แล้วพระองค์จึงเสด็จไปที่ดาวดึงส์สวรรค์ ทรงนำเอาดอกปาริฉัตตกะ มาเป็นมาประทับนั่งที่โรงบูชาไฟก่อนอุรุเวลกัสสปดังที่เคยแสดงมา แต่ทุกๆครั้งอุรุเวลกัสสปก็ยังนึกว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับตน ก็ในคราวนั้นชาวพวกชฎิลนั้นประสงค์จะบูชาไฟ แต่ไม่อาจพาฟืนให้แตกได้พวกชฎิลนั้นจึงคิดว่า คงเป็นด้วยอิทธานุภาพของพระมหาสมณะนี้เป็นแน่ พวกเราจึงไม่อาจพาฟืนให้แตกได้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัส กับบอกอุรุเวลกัสสปว่า จงผ่าฟืนเถิดกัสสป อุรุเวลกัสสปกราบทูลว่าจะผ่ามหาสมณะ แล้วก็ผ่าแตกออกถึงห้าร้อยดุ้นในคราวเดียว อุรุเวลกัสสปก็นึกอัศจรรย์แต่ยังนึกว่าพระมหาสมณะนี้ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเขา ในคราวนั้นพวกชฎิลประสงค์จะบูชาไฟแต่ไม่อาจติดไฟให้ลุกโพลงได้จึงพาการคิดว่าคงเป็นด้วยอานุภาพของมหาสมณะนี้เป็นแน่แท้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าจงก่อไฟให้ลุกโพลงเถิด พออุรุเวลกัสสปติดไฟทีเดียวไฟก็ลุกโพลงขึ้นถึงห้าร้อยดุ้นฟืน อุรุเวลกัสสปก็นึกอัศจรรย์ใจแต่นึกว่าพระมหาสมณะนี้ยังไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนกับเรา ในคราวนั้นพวกชฎิลบูชาไฟแล้วไม่อาจทำไฟให้ดับได้ จึงพากันคิดว่าคงเป็นด้วยอิทธานุภาพของพระมหาสมณะนี้เป็นแน่ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสตอบว่าจงดับไฟเถิดกัสสป พออุรุเวลกัสสปดับไฟทีเดียวไฟทั้งห้าร้อยนั้นก็ดับลงพร้อมกัน ทำให้อุรุเวลกัสสปอัศจรรย์ใจอีกแต่ก็ยังนึกเหมือนอย่างนั้นอีก พอถึงฤดูหนาว พวกชฎิลก็พากันลงไปอาบน้ำดำผุดลงผุดขึ้น เวลานั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเนรมิตกองไฟไว้ห้าร้อยกองให้พวกชฎิลได้ผิงไฟ เวลาขึ้นจากแม่น้ำทำให้พวกชฎิลนึกว่าเป็นด้วยอิทธานุภาพของพระมหาสมณะเป็นแน่ ส่วนอุรุเวลกัสสปนั้นได้นึกเหมือนอย่างแสดงมา อยู่มาวันหนึ่งได้มีฝนตกใหญ่มีห้วงน้ำใหญ่ไหลบ่ามา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ใดน้ำก็ท่วมถึงที่นั้น พระองค์จึงทรงพระดำริว่าเราควรทำน้ำให้สูงขึ้นรอบตัวเราให้ท่วมกลางไม่มีน้ำ ให้ท่ามกลางไม่มีน้ำ มีแต่ดินทรายเท่านั้นทรงจงกรม แล้วจงกรมอยู่ ทรงพระดำริแล้วก็ทรงทำน้ำให้สูงขึ้นรอบพระองค์ แล้วทรงเดินจงกรมอยู่บนพื้นน้ำ อุรุเวลกัสสปคิดว่า อย่าให้พระมหาสมณะถูกน้ำพัดเลยคิดแล้วจึงได้ลงเรือไปรับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจนถึงที่นั่น แต่พอไปถึงก็ได้เห็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเดินจงกรมอยู่บนพื้นดินแห้งๆจึงทูลว่า ท่านมหาสมณะอยู่ที่นี่หรือตรัสตอบว่าอยู่ที่นี้แหละกัสสป ตรัสแล้วก็เสด็จเลื่อนลอยขึ้นบนอากาศแล้วจึงประทับที่เรือ แล้วจึงลงประทับที่เรืออุรุเวลกัสสปก็นึกว่าพระมหาสมณะนี้มีอิทธา มีอิทธานุภาพมากถึงกับน้ำไม่อาจพัดไปได้ แต่ก็ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เหมือนกับเรา สิ้นปาฏิหาริย์ที่ทรงแสดงเพื่อทรมานอุรุเวลกัสสปผู้เป็นคณาจารย์ใหญ่ในสมัยนั้น ตามพระบาลีเพียงเท่านี้ ตอนฎีกาตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในฎีกาคัมภีร์สารตทีปณีว่า คำว่าชาวอังคะชาวมคธนั้นได้แก่คนทั้งหลายที่อยู่ในแว่นแคว้นอังคะและแว่นแคว้นมคธคำว่าอิทธิปาฏิหาริย์ได้แก่ปาฏิหาริย์คือฤทธิ์ไม่ใช่ได้แก่อาเทศนาปาฏิหาริย์ และอนุสาสนีปาฏิหาริย์เพราะปาฏิหาริย์มีอยู่สามประการคืออิทธิปาฏิหาริย์หนึ่งอาเทศนาปาฏิหาริย์หนึ่ง อนุสาสนีปาฏิหาริย์หนึ่งอิทธิปาฏิหาริย์นั้นได้แก่ฤทธิ์ต่างๆเป็นต้นว่าภิกษุองค์เดียวทำให้เป็นหลายองค์มีหลายองค์ทำให้เป็นองค์เดียวก็ได้ อาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นได้แก่การรู้จักใจของผู้อื่นว่าใจของใครเป็นอย่างไรมีเครื่องประดับมีเครื่องประกอบกับใจอย่างไร นึกคิดตรึกตรองอย่างไร รู้ดังนี้แล้วจึงกล่าวออกไป อนุสาสนีปาฏิหาริย์นั้นได้แก่การแสดงธรรมทั้งสิ้นที่พระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกแสดงโดยในต่างๆเป็นต้นว่าพวกเธอจงนึกอย่างนี้จงอย่านึกอย่างนี้จงทำไว้ในใจอย่างนี้อย่าทำไว้ในใจอย่างนี้จงละสิ่งนี้จงทำสิ่งนี้ดังนี้ ที่เรียกว่าปาฏิหาริย์นั้นเพราะกำจัดข้าศึกและเพราะจำเพราะจำกัดกิเลสมีราคะเป็นต้น ก็กิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นต้นซึ่งเป็นข้าศึกของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่พระองค์จะต้องทรงกำจัดนั้นเป็นอันไม่มี แม้ปุถุชนทั้งหลายที่มีจิตปราศจากอุปกิเลสประกอบด้วยคุณแปดประการ กำจัดข้าศึกในใจเสียแล้วอิทธิฤทธิ์ก็เป็นไปไม่ได้อิทธิฤทธิ์ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเมื่อถือตามโวหารที่เป็นไปก็อาจจะกล่าวได้ว่าอิทธิฤทธิ์นั้นเป็นปาฏิหาริย์ ถ้าพวกเวไนย ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้มีข้าศึกคือกิเลสอยู่เสมออยู่แล้วคือคือกิเลสอยู่แล้ว เป็นผู้มีข้าศึกคือกิเลสอยู่แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงแสดงฤทธิ์ทรมานฤทธิ์นั้นก็เรียกว่าปาฏิหาริย์เพราะกำจัดเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลสของพวกเวไนย อีกในหนึ่งที่เรียกปาฏิหาริย์ที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ก็เพราะกำจัดเสียซึ่งพวกเดียรถีที่เป็นข้าศึกของพระผู้มีพระภาคเจ้าและของศาสนา เป็นอันได้ใจความตามฎีกาที่ยังเหลืออยู่ข้างในคัมภีร์นั้นว่าที่เรียกว่าปาฏิหาริย์นั้นได้แก่สิ่งที่จำกัดข้าศึก คำว่าผ้าบังสุกุลได้เกิดขึ้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นคือพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงทรงแสวงหาผ้าบังสุกุลนั้นมาเพื่อจะทรงแสดงปาฏิหาริย์อันวิจิตรน่าอัศจรรย์ใจ คำว่าท้าวสักกะขุดสระโบกขรณีด้วยฝ่ามือถวายนั้นคือพอท้าวสักกะทรงถูกต้องพื้นดิน ที่นั้นด้วยฝ่าพระหัตถ์ ที่นั้นก็เป็นสระโบกขรณีขึ้น คำว่าชฎิลนั้นได้แก่พวกดาบสที่สวมชฎา สิ้นเนื้อความในปาฏิหาริย์นี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้